สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ก็มาอยู่กับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่เราจะมาทานกันก็คือ มาม่าเผ็ดซัมยังนะคะ เป็นมาม่าเผ็ดคูณสามกับเนื้อย่างนะคะ แล้วก็มีไข่เจียวทรายไปเห็นมาก็เลยอยากจะลองดูนะคะ ปกติทรายชอบกินคูณสองมากๆเลย อยากจะลองดูคูณสามเผื่อมันจะแซ่บยิ่งขึ้นนะคะ <laughs> เป๊ปซี่ใส่มันเป็นวุ้นนะคะ แต่สีใส่รู้สึกว่าเหมือนสีตัวคูณสองเขามันจะแบบแดงกว่าตัวนี้นะคะ อืม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเผ็ดกว่าคูณสอง แต่คำแรกก็แบบจี๊ดเลยนะเนี่ย อร่อยค่ะ ปกติตัวคูณสองนี่ใส่ชอบทานอะ ใส่ก็ชอบทานกับเนื้อนะคะ แต่กลัวใส่แสบท้อง <laughs> อันนี้มาหมักพริกไทยกับเกลือนะคะ แล้วใส่ก็ย่าง ย่างบนกระทะ <laughs> เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นรสชาติเผ็ดที่ใส่ชอบอะ กินเผ็ดแล้วน้ำมูกเริ่มมา น้ำมูกไหล เออเออทุกคนมันเผ็ดนะคะ แต่มันอร่อยมากเลยอ่ะ อี ไอ้ตรงเนี้ยมันเหนียวอ่ะ ตรงที่มันเป็น เอ็น เอ็น ของมันอะออกไป ข้าเคี้ยวเจ้าไม่ได้ ข้างุดหงิด คำสุดท้ายนะคะ ถ้าถามทรายซะว่ามันไม่ค่อยแตกต่างจากตัวคูณสองเท่าไหร่ค่ะ มันอาจจะเผ็ดขึ้นมากว่านิดนึง แต่ว่ามันไม่ค่อยรู้สึกถึงว่ามันเผ็ดกว่านะ ถ้าสมมติเอาสองอันมาต้มใส่จานเดียวกันอะไรเงี้ย ทรายคิดว่าน่าจะแยกไม่ออกอะค่ะว่าอันไหนคูณสองไหนคูณสามอะไรเงี้ย ก็ลองซื้อมาทานกันดูก็ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็อิ่มมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าทรายจะพาไปทานอะไรกันอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ทรายด้วยนะคะ บ๊ายบาย